สวัสดีค่ะทุกคน P JIB นะคะ วันนี้ P JIB จะพาเข้าสวนอัปเดตผักในสวนของ P JIB กันนะคะ มาดูกันที่มะละกอค่ะ ต้นนี้ ดกมากเลยนะคะ มะละกอต้นนี้นะคะ 3 เดือนที่แล้วนะคะ เพิ่งจะมีลูกนี้เป็นลูกแรกนะคะ 3 เดือนต่อมา ติดมาอีกเยอะแยะเลยค่ะทุกคน มะละกอต้นที่2นะคะ ที่เห็นมีแหว่งๆไปบ้างพี่จิ๊บเด็ดไปทำส้มตำแล้วนะทุกคน ตอนนี้พี่จิ๊บไม่ต้องซื้อมะละกอนะคะ อยากกินส้มตำก็มาเด็ดเอาค่ะทุกคน ใต้ต้นมะละกอตรงนี้ก็จะเป็น ดอกไม้นะ แต่พี่จิ๊บไม่รู้เป็นดอกอะไร ซื้อมาจาก dollar store นะคะ แล้วเมื่อวันก่อนพี่จิ๊บเพิ่งเอา อะไรอะ Napa cabbage น่ะ อะไรนะ ผักกาดขาวค่ะ อันนี้เป็นผักกาดขาวนะคะ พี่จิ๊บเพิ่งมา ลงไว้เมื่อ 3 วันที่แล้วนะคะ พวกนี้เป็นทานตะวันจ้ะ ครั้งแรกที่ปลูกทานตะวันนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเนี่ย ใบมัน เห็นไหมทุกคน มันไหม้ๆใช่ไหม ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ถ้าใครรู้ ช่วยคอมเมนต์บอกพี่จิ๊บทีนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ปลูกทานตะวันนะคะ พี่จิ๊บไม่รู้ว่า เขามีโรคอะไรบ้างนะคะสำหรับทานตะวัน ค่ะ กระบะถัดมาเป็น มาริโกนะคะ ดาวเรือง อันนี้ก็เป็น ผักกาดขาวอีกนะคะ เริ่มโตแล้วค่ะผักกาดขาว อันนี้ ลุ้นค่ะ เป็น แตงไทยนะคะ อันนี้กำลังลุ้นนะคะ ว่าจะได้กินหรือเปล่า อันนี้เป็นมะเขือ แต่ไม่รู้เป็นมะเขือพันธุ์อะไรนะ ตอนเพาะเมล็ดพี่จิ๊บไม่ได้ใส่ ชื่อกำกับไว้จ้ะ ถัดมาดูข้าวโพดกันนะคะทุกคน จับดูแล้วมันยังไม่เต็มเลยนะ ข้าวโพดนี่ก็เพิ่งปลูกครั้งแรกนะคะ มีหลายๆผักนะที่พี่จิ๊บปลูกเป็นครั้งแรกนะคะ นี่ ดอกไม้เรา อันนี้เป็นดอกไม้นะคะ แต่ภาษาไทยไม่รู้ค่ะ ภาษาฝรั่งก็ไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่าตอนซื้อทองซื้อมาในซองเขาเป็นรวมดอกไม้อะค่ะ พี่จิ๊บก็ไม่รู้ว่าอันนี้ดอกอะไรนะ ใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะคะ สวยมาก สีเหลืองอมส้มฮะ มาดู เบบี้ชอยของเราบ้าง กำลังงามเลยค่ะ ตัดได้แล้วนะคะ นี่จะเป็นกวางตุ้งนะคะ อันนี้แล้วก็เคลของเรา ผักชี มาเจอดอกไม้สวยๆอีกแล้ว เถิบมาจ้ะทุกคน มะเขือนะคะ ต้นนี้ออกลูกแล้วนะ พี่จิ๊บรู้แล้วนะว่าเป็นมะเขืออะไร มันคือมะเขือตอแหลนะทุกคน ดีใจมาก ดีใจมาก รู้แล้วว่าเป็นมะเขือตอแหล พอตอนเพาะเม็ดอะ ไม่ได้กำกับชื่อค่ะทุกคน แต่รู้ว่าเป็นมะเขือ แต่ไม่รู้ว่าเป็นมะเขือยี่ห้ออะไร เอาไว้คราวหน้าต้องกำกับชื่อไว้ให้ดี พริกนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกแต่ยังไม่รู้ยี่ห้อเหมือนกันนะ พริกกับมะเขือเนี่ยไม่รู้ยี่ห้อนะคะทุกคน อันนี้เป็นถั่วค่ะ สแนปพี เดี๋ยวต้องตัดแล้วนะคะ เพราะว่าดูข้างล่างเขาสิ ใบเริ่มเหลืองแล้วค่ะ แล้วก็เป็นใบจุดขาวๆ เหมือนจะเป็นโรคนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เก็บไปรอบนึงแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะได้เวลาเก็บอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็น สแนปพีจ้ะ ทุกคน นำเสนอมะเขือเทศ นี่ มะเขือเทศพี่จิ๊บ ลูกใหญ่มาก อันนี้เป็นบีฟสเต็กนะ ส่วนอันนี้เป็น โรม่านะคะ เป็นพวงเป็นพวงเลย มะเขือเทศพี่จิ๊บดกนะคะ อันนี้ <laughs> สองอันนี้ใหญ่ใหญ่ที่สุดแล้วใน แปลง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตะบาทนะคะ นี่เป็นกะเพราไทยนะทุกคน เด็ดดอกออกก่อน เดี๋ยวเขาจะโทรม มีอยู่ต้นเดียวนะคะในสวนเนี่ยกะเพรา เดี๋ยวพี่จิ๊บจะ ตัดไปชำ นี่ก็เป็นโหระพาจ้ะ ตัดยอดไว้ อันนี้เป็นเบบี้โชยนะคะทุกคน เพิ่งปลูกไปเมื่อ2อาทิตย์ก่อนนะ จากวิดีโอที่แล้วนะคะ ตอนนี้ โตแล้วค่ะ ตัดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาตัดแล้วนะคะทุกคน มาถัดมาค่ะ กระเจี๊ยบของเราก็ยังมีออกมาเรื่อยๆนะคะ กระเจี๊ยบ นี่มะเขือค่ะทุกคน ตกลงว่าเป็น นี่แทนแทน เห็นไหมเนี่ย <laughs> โอ้ใบพริกบาง เป็นมะเขือยาวนะคะทุกคน แล้วอันนี้ก็คือ พริก เหมือนจะเป็นพริกหนุ่มไหม น่าจะใช่พริกหนุ่มเนาะ นี่ค่ะ กำลังโตเลยดู นี่อีกหนึ่ง พริกหนุ่มเนาะทุกคนใช่ไหม พริกขี้หนูก็ออกดอกออกผลให้ทุกปีนะคะ ต้นนี้ หลายปีแล้วค่ะทุกคน 5 ปีได้แล้วมั้งต้นนี้ ก็ยัง <coughs> มีดอกมี ลูกให้เก็บกินทุกปีนะคะ อันนี้เป็นซูกินี่ ที่พี่จิ๊บปลูก ใหม่นะคะ เพราะว่า อาทิตย์ก่อนรื้อ ต้นเก่าไปค่ะ เพราะว่ายอดมันหักนะ พี่จิ๊บ ก็เลยเอาค้างมากันไว้นะคะ กลัวเขาจะหักอีก เพราะว่า บ้าน พี่จิ๊บติดน้ำนะคะ ลมมันจะแรงพัดแรงมากเลยค่ะ ลมแต่ดูเหมือนว่าจะโดนหนอนกินนะคะ หวังว่าจะโตนะคะ ซูกินี่ของพี่จิ๊บ มะเขือค่ะ แต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะ <laughs> นี่ซูกินี่อีกหนึ่งต้นนะคะ นะ พี่จิ๊บเอาค้างมากันไว้ค่ะ กันลม ค้างที่ทำจาก ท่อจ้ะ ที่วิดีโอก่อนพี่จิ๊บทำ ค้างมะเขือเทศจากท่อนะ แล้วอันนี้พี่จิ๊บตัดให้มันสั้นลงอะค่ะ เอามา ทำเป็นค้างซูกินี่จ้ะ ตอนแรกผักบุ้งนึกว่าจะไม่โตนะ ก็โตได้นะ ได้เวลาตัดแล้วเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ซูกินี่ต้นนี้ทำไมมันเหลืองขนาดนี้ ดูเทียบกับใบผักบุ้ง เขียวกับเหลืองต่างกันสุดขั้วเลย อยู่ในแปลงเดียวกันเนี่ย ทำไมสีไม่เหมือนกันล่ะ อันนี้ก็ซูกินี่อีกต้นหนึ่งนะคะ แต่คนละพันธุ์กันนะ รู้สึกอันนี้จะเป็นพันธุ์สีเหลืองมั้ง นี่มา ต้นหอมนะคะ นี่ก็พริกค่ะ อันนี้น่าจะเป็นพริกเกาหลีนะ ทุกคนเห็นอะไรไหม หนอนใช่ไหมทุกคน หนอนผีเสื้อนะจ๊ะ มาเกาะ อยู่ตรงต้นผักชีลาวจ้ะ ตอนนี้ผักชีลาวออกดอกสีเหลืองนะคะทุกคน แต่ก็มีหนอนมาเกาะ เยอะหลายตัวเลยนะเนี่ย ดูสิ หนอนเยอะเลย เดี๋ยวพี่จิ๊บก็ปล่อยให้เขากินไปเลยค่ะ ปลูกต้นเดียวนะคะ น้ำเต้าเนี่ย แต่ว่าดูผลงานของเขา นี่เลย ทารา เยอะมากทุกคน น้ำเต้าทอง ลูกนี้ ใหญ่ใหญ่เบ้อเร่อเลยลูกเนี้ย แล้วพี่จิ๊บก็ตัดไปทำกับข้าวบ้างแล้วนะคะ ลูกที่แล้วตัดไปทำแกงส้มนะ ดูสิ ลูกเขาใหญ่มากเลย ปลูกต้นเดียวนะคะ น้ำเต้า กินไม่หวาดไม่ไหวค่ะ กินไม่ทัน ลูกนี้ อาจจะแก่ <laughs> ลูกนี้พี่จิ๊บจะปล่อยให้แก่แล้วค่ะทุกคน พี่จิ๊บกินไม่ทันจริงๆนะทุกคน มันเยอะค่ะ อันนี้มาถึงฝั่งแตงโมของเรา นี่แตงโมนอนเปล แต่ลูกนี้ลูกใหญ่มากนะ ใหญ่ใหญ่มากเลยล่ะ ใหญ่จริงๆ ถั่วพลู ครั้งแรกที่ปลูก ขึ้นนะคะ ถั่วพลู พยายามมาหลายรอบแล้วนะคะ เพาะเมล็ด ไม่เคยสำเร็จสักทีนะคะ ถั่วพลู เพาะมาหลายครั้งแล้วค่ะ เพิ่งจะมีครั้งนี้ เพาะหกต้นนะ แต่ติดมา1ต้นค่ะทุกคน หวังว่า จะอยู่รอดปลอดภัย จนถึงมีถั่วพลูให้พี่จิ๊บกินนะ <laughs> ถั่วฝักยาวค่ะ อันนี้ กำลัง ไต่ล้านขึ้นไปนะคะ พี่จิ๊บปลูกไว้ในกระถางนะ ถั่วฝักยาว นี่ก็อีกค่ะ มะเขือเทศ ตรงนี้จะเป็นมะเขือเทศในกระถางนะ มะเขือเทศสีดา ซื้อเมล็ดมาจากเมืองไทยนะคะ พี่จิ๊บก็ยังไม่เคยกินเลยนะ มะเขือเทศสีดาเนี่ย เขาว่าใส่ส้มตำอร่อยใช่ไหม อันนี้เป็นโรม่านะคะ ก็น่าจะคล้ายๆสีดาเนาะ นี่ค่ะ สีดานี่ ลูกเยอะมากเลยนะ ติดเต็มเลย ดู นี่ อันนี้ก็ โรม่านะคะ ลูกนี้แดงแล้วนะคะทุกคน เก็บได้แล้วค่ะ อันนี้คือย่านางนะ ใบย่านางจ้ะทุกคน อันนี้ใบย่านาง ใบเตยสูงมากค่ะ ใบเตย อาจ้ะ บรรยากาศสวนหลังบ้านตอนเย็นของวันนี้นะทุกคน คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้พี่จิ๊บด้วยนะคะ คลิปนี้พี่จิ๊บก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน